สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เด็กๆเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปก็คือเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สิบนะคะ ข้อที่สามเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ ในคาบที่แล้วเราทำ ข้อหนึ่งใหญ่และข้อสองใหญ่ในข้อหนึ่งและข้อสองย่อยไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำข้อสามกันเลยนะคะ ข้อสามเริ่มจากนำโจทย์นะคะมาเขียน ทำเช่นเคยเลยค่ะ ก็คือเขียนไว้ทั้งหมดสามจำนวนรอไว้ก่อน เสร็จแล้วอ่าใช่ค่ะ ต้องเลขมันมากใช่ไหมคะ ต้องทำให้น้อยลง เราเราจึงต้องหารออกนะคะ ถามว่าคูณเข้าได้ไหมคะ คูณเข้าได้นะคะ เด็กๆเราสามารถคูณเข้าไปได้เลย เราก็ ถ้าเราหารแล้วเราคิดว่าไม่มีตัวอื่นหารได้แล้วเนี่ย ให้เราใช้คูณได้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันนะคะ จะคูณก็ได้หรือจะหารก็ได้ ทีนี้มาดูต่อเลยค่ะ อย่างข้ออย่างจำนวนที่หนึ่ง เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบหกหารอะไรได้คะ ใช่แล้วค่ะ หารกับสาม เวลาหารสามก็ต้องหารทั้งเศษและส่วนที่เท่ากัน เรารู้ได้ไงคะว่าหารสามลงตัว เราต้องลองท่องสูตรคูณแม่สามดูนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่า เราได้แล้วค่ะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น ตัว เศษเราจะได้เท่ากับเก้าถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวส่วนเราก็ท่องสูตรคูณแม่สามเหมือนเดิมค่ะ อ่า แต่ถ้ามันเราไม่แน่ใจ สามสิบสองเป็นสามสิบหกถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจให้เราตั้งหารสั้นได้เลยนะคะ ก็สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกเราจึงได้เศษเก้าส่วนสิบสองได้มาแล้วค่ะจำนวนที่หนึ่ง ทีนี้มาดูจำนวนที่สองต่อนะคะ เรา ท่องแม่สามได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ต้องลองท่องแม่เก้าดูโดยดูจากคำตอบข้อที่หนึ่งที่เป็นตัวเศษนะคะ อ่ะเราก็ ลองท่องแม่เก้าดู เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ได้ค่ะ เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหก ได้ค่ะ แสดงว่าเราสามารถนำเก้าหารได้ทั้งเศษและส่วน เพราะเวลาเราหารเราจะต้องหารในจำนวนที่ เท่ากันทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เศษสามอ่า ส่วนเก้าถ้าเราไม่แน่ใจ ท่องสูตรคูณไม่คล่องอ่ะให้เราตั้งหารสั้นได้เลยนะคะ อ่าหรือจะตั้งหารยาวก็ได้ เพื่อทำให้เราเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆเก้า สี่ สามสิบหก เห็นไหมคะล่อลบกันเหลือศูนย์เราจึงได้คำตอบคือสี่ค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนที่สองที่ได้มาคือสาม เศษสามส่วนสี่นะคะมาดูจำนวนสุดท้ายทีนี้ลองเอามาคูณดูบ้างค่ะเพราะว่า เราหาตัวหารไม่ได้และเราก็เลยลองเอามาคูณดูบ้างนะคะเด็กๆทีนี้วิธีการคูณที่ง่ายที่สุดอ่ะที่ครูปุ๋ยเคยบอกแล้วก็คือจะใช้ เลขอะไรคูณคะเด็กๆถูกต้องค่ะเราจะต้องใช้ตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์อ่ะเราจะสิบ ยี่สิบ สามสิบหรือหนึ่งร้อยก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เอาคูณสิบนะคะก็คูณทั้งเศษและส่วนเท่ากันยี่สิบเจ็ดคูณหนึ่งก็ได้ยี่สิบเจ็ดถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะเราลืม อะไรไปคะใช่แล้วค่ะเราลืมเติมศูนย์เราจึงต้องเติมศูนย์เข้าไปค่ะก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ด และเติมศูนย์ด้านหลังก็กลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นสามสิบหกคูณหนึ่งก็ได้สามสิบหกเติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวก็เป็นสามร้อยหกสิบได้มาแล้วค่ะสามจำนวน อ่าเดี๋ยวเราก็นำมาเขียนคำตอบได้เลยนะคะเพราะโจทย์บอกว่าต้องการ หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดข้อละสามจำนวน นำคำตอบมาเขียนได้เลยค่ะเด็กๆ ขยับตอบลงมานะคะเพราะว่าเราเขียนไม่พอเศษส่วนจะชนกับด้านบนจำนวนแรกคือเศษเก้าส่วนสิบสองจำนวนที่สองคือเศษสามส่วนสี่และจำนวนที่สามคือเศษสองร้อยเจ็ดสิบส่วนสามร้อยหกสิบ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อ มีใครไม่เข้าใจไหมคะเด็กๆถ้าไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนได้นะคะ หรือสามารถกดย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปข้อที่สี่ต่อเลยค่ะ ทีนี้มาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ลอกเหมือนเดิมเลยค่ะลอกโจทย์รอไว้เลยค่ะสามจำนวนเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะเขียนไปเลยค่ะสามครั้ง เพราะว่าเราจะต้องหาสามจำนวนใช่ไหมคะเขียนรอไว้เลย เห็นไหมคะว่าเลขมันเป็นไงคะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เลขน้อยลงค่ะเราจึงนำมาหาร ถูกต้องค่ะ ทีนี้ เราก็มาดูนะคะว่า เราสามารถนำอะไรมาหารได้บ้างนะคะเด็กๆ มีอะไรหารได้คะ ถ้าลงท้ายด้วยห้าและลงท้ายด้วยศูนย์ในหลักหน่วย อะไรหารได้คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ต้องใช้แม่ห้าใช่ไหมคะ ที่สามารถหารได้ทั้งห้าลงตัว ที่หลักหน่วยเป็นห้าและหลักหน่วยเป็นศูนย์ก็คือตัวสุดท้ายนะคะ เราจึงเริ่มใช้ ห้าหารทั้งเศษและส่วนถูกต้องค่ะ จึงได้เอาห้าหารทั้งเศษและส่วนนะคะ เท่ากับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เศษเจ็ด ต่อมา ห้า อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หารห้า อันนี้เลขมันมากเกินไปใช่ไหมคะ เราจึงตั้งหารสั้นเลยค่ะ หารสั้นนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หารห้า ห้า อะไรได้หนึ่งมีไหมคะไม่มีค่ะ ใส่ศูนย์เพราะเกินแล้ว และนำหนึ่งไปแปะหน้าสี่กลายเป็นสิบสี่ ห้าอะไรที่สิบสี่คะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า เกินค่ะ ถอยกลับนะคะ ใช้ห้า สอง เป็น ห้า สาม สิบห้า เกินนะคะ ใช้ห้าคูณสอง ถูกต้องค่ะ เป็นสิบนะคะ สิบ แต่สิ่งที่เราต้องการคือสิบสี่ใช่ไหมคะ เราก็นับไปให้ถึงสิบสี่ค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ อ่ะสี่ก็เหลือเศษสี่ค่ะ นำสี่ไปแปะหน้าเลขศูนย์ค่ะ กลายเป็นสี่สิบ ห้าอะไรที่สี่สิบคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ได้แล้วค่ะ ห้า แปด สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบคือแปดเติมเข้าไปค่ะ คำตอบข้อนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหารห้าจึงได้ยี่สิบแปดค่ะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็ได้เป็น ยี่สิบแปด เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะคำตอบเศษข้อหนึ่งจำนวนที่หนึ่งเราได้เป็นอะไรคะเจ็ดเพราะฉะนั้นเราลองหารเจ็ดดูนะคะว่าใช้เจ็ดแล้วมันจะลงตัวหรือเปล่านะคะ อ่าเจ็ด นำเจ็ดมาตั้งหาร เจ็ด ห้าเราได้สามสิบห้าแน่นอนอันนี้ต่อมานำเจ็ดอ่านำหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยเจ็ดนะคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ดเกินเราก็จึงใส่ศูนย์เสร็จแล้วเหลือเศษหนึ่งนำไปแปะหน้าสี่ค่ะกลายเป็นสิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เก่งมากค่ะเราได้แล้วค่ะเราจึงได้สองเติมลงไปค่ะ เจ็ด ศูนย์ก็ได้ศูนย์ ใช่แล้วค่ะคำตอบข้อนี้คือส่วนยี่สิบเราจึงได้เศษห้าส่วนยี่สิบทีนี้มาดูข้อสุดท้าย ทีนี้เราไม่รู้แล้วว่าจะหารอะไรดีเพราะเลข อ่าเราลองหารหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราทำยังไงดีคะคูณจะง่ายกว่าเราใช้คูณเลยค่ะ คูณข้อนี้ขอครูปุ๋ยขอเป็นหนึ่งร้อยบ้างอ่ะเวลาคูณหนึ่งร้อยทำยังไงคะ นำศูนย์มีกี่ตัวคะหนึ่ง สอง อ่ะตัดทิ้งเลยค่ะแล้วนำไปเติมไว้ด้านหลังรอไว้ก่อน มีศูนย์สองตัวเติมศูนย์สองตัวรอไว้ก่อนเสร็จแล้วเหลือแค่หนึ่งข้างหน้านะคะไปคูณกับสามสิบห้า จำนวนใดก็ตามคูณด้วยหนึ่งก็ได้จำนวนนั้นเสมอสามสิบห้าคูณหนึ่งก็ได้สามสิบห้าค่ะ ก็นำสามสิบห้ามาแปะไว้ด้านหน้านะคะ ข้อนี้จึงได้ตัวเศษเป็น สามพันห้าร้อย ค่ะด้านล่างทำเช่นกันเลยค่ะตัดศูนย์ทิ้งนะคะสองตัวแล้วนำมาเติมด้านหลังก่อน ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบมีศูนย์อีกตัวหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็นำสิบสี่คูณหนึ่งก็ได้สิบสี่ ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ในจำนวนที่สามจึงได้เศษ สามพันห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งหมื่นสี่พัน จำนวนที่นำมาคูณหรือนำมาหารไม่จำเป็นต้องเหมือนกับครูปุ๋ยนะคะถ้าเด็กๆคิดคำตอบได้แต่ต้องหารลงตัวหรือ คูณแล้วต้องคูณทั้งเศษและส่วนเท่ากันนะคะมันถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องจำนวนที่หนึ่งได้เศษเจ็ดส่วนยี่สิบแปดจำนวนที่สองได้เศษห้าส่วนยี่สิบและจำนวนที่สามก็คือได้เศษ สามพันห้าร้อย ส่วน หนึ่งหมื่นสี่พัน ค่ะ ทันไหมคะเด็กๆอ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูรอนะคะ เมื่อทำหน้าที่สิบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา จะไปต่อกันที่หน้าสิบเอ็ดเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะทีนี้มาดูกันที่หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ โจทย์บอกว่าให้หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ จำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมแสดงว่าเราต้องหาคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อย่างข้อที่หนึ่งเราบอกว่า ข้อที่หนึ่งเราบอกว่าสี่เหลี่ยมส่วนห้าเท่ากับยี่สิบส่วนยี่สิบห้า เราต้องนำจำนวนที่เรารู้ทั้งเศษและส่วนมาเขียนก่อนนะคะเราจึงนำยี่สิบส่วนยี่สิบห้ามาเขียนไว้ก่อน อ่าเวลาเราดูเราต้องดูตัวที่รู้ทั้งเศษและส่วนนะคะ เมื่อนำมาเขียนเสร็จแล้วเขียนเท่ากับเลยค่ะ เสร็จแล้วเรานำ ตัวที่ทราบทั้งเศษและส่วน อ่าเราต้องทำให้ยี่สิบห้าให้เหลืออะไรคะให้เหลือห้าทำข้างล่างให้เท่ากันค่ะเพราะว่าเรารู้ตัวส่วนทั้งสองฝั่งเพราะมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เราจึงทำให้ ยี่สิบห้า ให้เหลือ ห้า ค่ะ เพื่อให้ตัวส่วนเท่ากัน เราก็จะได้คำตอบในสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นมากๆ เลขมากๆ ยี่สิบห้า ทำให้เหลือน้อยๆ ต้องเอานำมาทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ นำมาหาร เศษ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ห้า อะไรได้ ยี่สิบห้า คะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องหารด้วย ห้า เวลาหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน ทีนี้เราก็มาหาคำตอบนะคะ ยี่สิบ หาร ห้า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ห้า ใช่แล้วค่ะ ท่องสูตรคูณแม่ห้าได้เลยค่ะ ห้า คูณ ห้า สี่ ยี่สิบ ได้แล้วค่ะ ยี่สิบ ตัดเลยนะคะ ห้า มีคู่แล้วตัดทิ้ง ยี่สิบ มีคู่แล้วตัดทิ้งเหลือ สี่ ใช่ค่ะ ตัวเศษจึงได้ สี่ นะคะ ต่อมาด้านล่างค่ะ ด้านล่าง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้มาแล้วค่ะ ทีนี้ตัวส่วนได้ ห้า เท่ากันหรือยังคะ ตัวส่วนได้ ได้ ห้า เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็นำสี่เหลี่ยมมาเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับแปลว่าสองฝั่งนี้มีค่าเท่ากัน ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือเลขสี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะสี่เหลี่ยมตรงกับเลขสี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะไปดูที่ค่าของสี่เหลี่ยมได้เลย อ่า เห็นไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองต่อเลยค่ะ ข้อที่สองเหมือนเดิมค่ะ เรารู้เศษสามสิบหกส่วนหกสิบสาม เราก็นำมาคิดก่อนค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราต้องทำให้เรารู้ตัวไหนคะ ตัวเศษหรือตัวส่วน ใช่แล้วค่ะ เรารู้ตัวส่วน ตัวส่วนเป็นเจ็ด ตัวเศษเราไม่รู้เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม ดังนั้นเราจึงต้องแปลงให้หกสิบสามกลายเป็นเจ็ด ใช่แล้วค่ะ หกสิบสามเป็นเลขยังไงคะ เป็นเลขมากใช่ไหมคะ มากๆอ่ะ มากๆ ทำให้เป็นเลขเจ็ดก็คือเลขน้อยๆ ต้องนำมาทำอะไรคะ คูณหรือหาร ถูกต้องค่ะ ต้องนำมาหารค่ะ เพื่อให้ค่ามันน้อยลงนะคะ เราก็ต้องท่องสูตรคูณมาให้เจ็ดให้ได้หกสิบสามอ่ะ เจ็ด เจ็ด อ่ะสี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม ได้แล้วค่ะ เจ็ด เก้า หกสิบสาม เพราะฉะนั้นเราต้องหารด้วยเก้าค่ะ หารด้วยเก้าทั้งเศษและส่วน เวลาเราจะหารออกเราต้องหารให้มันเท่ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะได้คำตอบท่องแม่เก้าให้ได้สามสิบหกค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก ได้ยังคะ ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเศษคือสี่ค่ะ เก่งมาก ส่วนด้วยเก้าอะไรได้หกสิบสาม อ่าใช่ค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งท่องไป เราก็ได้เป็นเก้า เจ็ด หกสิบสาม ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วค่ะ คือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้แล้วค่ะ สี่เหลี่ยมเท่ากับสี่ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้ว ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือสี่ค่ะ ตอบเหมือนข้อที่หนึ่งเลยนะคะ แต่วิธีคิดตัวหารตัวหารจะต่างกัน แต่วิธีคิดคือคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้เราไปดูข้อที่สามต่อเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเริ่มคล่องแล้วข้อที่สามเหมือนเดิมค่ะ เรารู้เศษเจ็ดส่วนสิบห้าเราก็นำมาเขียนรอนะคะ ทีนี้ทำเรารู้ตัวเศษและเรารู้ตัวข้างบนและ แต่สี่เหลี่ยมย้ายไปอยู่ข้างล่างและ เราก็ต้องแปลงเจ็ดให้เป็นเจ็ดสิบ ค่าเจ็ดคือค่าเป็นไงคะ ค่าน้อยๆทำให้มากขึ้น เจ็ดทำให้เป็นเจ็ดสิบมากขึ้นก็ต้องนำมาทำอะไรคะ คูณหรือหารคะถูกต้องค่ะ ต้องนำมาคูณค่ะ คูณค่าจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ็ดส่วนสิบห้าคูณด้วยสิบ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน เพราะว่าสิบ เจ็ด เจ็ดสิบ ใช่แล้วค่ะ เราจึงต้องนำมาคูณด้วยสิบ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ ได้แล้วค่ะ ส่วนตัวส่วนนะคะ เราก็นำศูนย์มาเติมก่อนค่ะ หนึ่งตัว เหลือแค่สิบห้าคูณหนึ่งก็ได้สิบห้า จึงได้เป็นเศษเจ็ดสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ตัวเศษเท่ากันแล้วก็คือเศษก็คือเจ็ดสิบส่วนด้วยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ต้องเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือคือเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เราต้องดูนะคะ อันดับแรกเลยขั้นตอนง่ายๆ เวลาเจอโจทย์แบบนี้ เราต้องดูก่อนว่าจำนวนไหนที่รู้ทั้งเศษและส่วน เราจะนำจำนวนนั้นมาตั้งก่อน เสร็จแล้วทำให้เท่ากับ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้คำตอบของสี่เหลี่ยมแล้ว ข้อนี้เราก็ข้อที่สี่เรารู้ว่ามีเศษห้าส่วนเก้านี่รู้ทั้งเศษและส่วน เลขอะไรที่เรารู้คะ ตัวเศษหรือตัวส่วนที่เรารู้ทั้งสองฝั่ง ใช่แล้วค่ะ ตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ด้านล่าง ทีนี้เราต้องแปลงเก้าให้เป็นเจ็ดสิบสองค่ะ เก้าคือเลขน้อยๆทำให้เป็นเลขเจ็ดสิบสองเป็นเลขมากๆ ถูกไหมคะ พอห้าแปลงเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้ เพราะเรายังไม่ทราบค่าถูกไหมคะ ไม่ทราบค่าสี่เหลี่ยมทำไม่ได้ แล้วจึงนะนำเก้า ให้เป็นเจ็ดสิบสอง เก้าเลขน้อยๆทำให้เป็นเลขมากๆ ต้องนำมาทำอะไรคะ คูณหรือหารคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องนำมา คูณค่ะ อ่ะ เก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ใช่แล้วค่ะ อ่า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยแปดทั้งเศษและส่วน เราบอกแล้วทุกครั้งที่เราคูณเข้าเราจะต้องคูณให้เท่ากันนะคะ อ่ะ แปดคูณห้าได้เท่าไหร่คะ แปด ห้า สี่ สิบ ใช่แล้วค่ะ ส่วนด้วย เก้า แปด เมื่อกี้เราท่องแล้ว เจ็ดสิบสอง เก่งมากค่ะ ส่วนสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือสี่เหลี่ยม ส่วนด้วย เจ็ดสิบสอง ตัวด้านล่าง เจ็ดสิบสอง เท่ากันยังคะ ตัวส่วน เท่ากันแล้วทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นด้านบนเปรียบเทียบกันได้แล้วก็คือ อ่ะ ดังนั้น จำนวน ที่ แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ คือเท่าไหร่คะ สี่สิบ ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆเริ่มคล่องแล้ว ถ้าเด็กๆเข้าใจหลักการวิธีการเนี่ย และเด็กๆท่องสูตรคูณได้คล่องเนี่ย มันจะทำให้เราคิดเลขได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ห้าต่อเลยค่ะ ข้อที่ห้าเรารู้เศษสิบหกส่วนสิบสองเราก็เขียนรอเลยนะคะ ทีนี้เราต้องแปลงตัวส่วนค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวส่วนตัวเศษมันติดสี่เหลี่ยมเราไม่รู้ สิบสองทำให้เป็นสามเลขมากๆทำให้เป็นเลขน้อยๆนำมาคูณหรือนำมาหารคะ ใช่แล้วค่ะนำมาหารค่ะ หารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน สิบสองอะไรได้สามคะเราก็ต้องท่องแม่สามใช่ค่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า แล้วก็สาม สี่ สิบสองใช่แล้วค่ะเราจึงต้องนำสี่มาหาร ทั้งเศษและส่วนค่ะ สองแปด สี่สาม สิบสอง สี่สี่ สิบหก ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้เราจึงหารเราได้คำตอบคือเศษสี่ค่ะ สี่อะไรได้สิบสองคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ใช่แล้วค่ะ ส่วนเป็นสาม แล้วเราก็นำตัวที่เราไม่รู้ก็คือสี่เหลี่ยมส่วนสามมาเขียนตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันยังคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวส่วนเท่ากับสามทั้งสองฝั่งแล้ว ดังนั้น จำนวน จำนวน ที่ แทนด้วย สี่เหลี่ยมคือ สี่ค่ะคำตอบข้อนี้ได้สี่นะคะ ทันไหมคะเด็กๆไม่ทันบอกได้นะคะ ทีนี้ไปที่ข้อหกเลยค่ะสิ่งที่เรารู้คือเศษห้าสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยสิบ เท่ากับ ห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสิบทีนี้เรามาดูค่ะตัวไหนที่เรารู้ทั้งสองฝั่งคะใช่แล้วค่ะตัวด้านบนหรือตัวเศษนั่นเองค่ะคือห้าสิบห้าเท่ากับห้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องแปลง ให้ เลขห้าสิบห้าให้เป็นห้าค่ะ เราจึง เป็นไงคะห้าสิบห้าเลขมากแปลงให้เป็นเลขน้อยนำมาหารค่ะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ห้าเลยค่ะห้าอะไรได้ห้าสิบห้าคะ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นต้องหารสิบเอ็ดทั้งเศษและส่วนใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้สิบอ่า สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้าเราจึงได้ห้าทีนี้มาดูตัวส่วนค่ะ หนึ่งร้อยสิบหารด้วยสิบเอ็ด อ่าใช่แล้วค่ะตั้งหารสั้นเลยค่ะสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดหมดเลยค่ะ แล้วก็สิบเอ็ด ศูนย์ก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นอ่าดังนั้นข้อนี้นะคะก็จะได้ เศษห้าส่วนสิบแล้วก็เศษห้าส่วนสี่เหลี่ยมตอนนี้ตัวเศษเท่ากันแล้วคือห้าก็ได้คำตอบแล้วค่ะดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม คือ สิบค่ะ ได้แล้วค่ะคำตอบ เสร็จไปแล้วค่ะอีกหนึ่งหน้าหน้าที่สิบเอ็ด เด็กๆทันไหมคะถ้าไม่ทันไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปหน้าที่สิบสองต่อเลยค่ะ